รุปว่าแจ้งดารากับโดนหลอกหลายคนนะครับนะ แครอทบ้านเราสร้างอะไรตั้งชื่อเสียงนะครับ พญานาคอะไรแน่นี้นะครับ เกี่ยวกับประวัติของตัวเองนะครับ สรุปนะ เจ๊งนะครับนะ ดาราโดนหลอกหลายคนนะครับ จริงๆ นะครับ <coughs> สร้างพญานาคอะไรเนี่ยหลีนะครับ เกี่ยวกับประวัติของตัวเองนะครับ พวกนี้นะครับ มันเป็นอะไรอ่ะ มันสร้างหนังสร้างเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ มันมีเงินไงนะครับ ก็เพราะใครนะครับ ก็ญาติโยมก็โง่ไงล่ะครับ เห็นไหมล่ะ เพราะญาติโยมโง่ ญาติโยมเป็นคนออกทุนให้นะครับ แม้แต่ค่าทนายอ่ะ เห็นไหมล่ะ 200,000 นะครับ ญาติโยมก็ออกทุนให้นะครับ แล้วจะไปบอกว่านะครับ ทนายเขาคิดแพงอีกนะครับ นะครับ เห็นไหม ยังบอกว่าทนายเขาน่ะก็คิดแพง ทนายอีคิวน่ะ 200,000 นะครับ เห็นไหม โอ้ย จะบ้าตายนะครับ แล้วก็จ้างเขามาน่ะ เห็นไหม ตัวเองก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ FC เขานะครับ หรือนะครับ โยมเขาจ่ายให้นะครับ แล้วจะไปบ่นทำไมล่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรมนะครับ เวรกรรมนะ คนพวกนี้นะครับ เป็นถึงนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เป็นถึงสาวกนะครับ เป็นถึงสาวกอะนะครับ ความคิดนี่ก็ อุ้ย นะครับ เนาะ นะ อันทุกคำอะ ถ้าไปคุยกับพวกนี้นะ มีแต่เงินแต่ทองอะนะครับ คุยกันแต่เรื่องเงินเรื่องทองอะ เลทแขนเนี่ย เห็นไหม 999 บาท นะครับ 999 บาทนะครับ เขาบอกว่าเป็นเงินแท้นะครับ มันไม่มีหรอกนะครับ เงินแท้หาที่ไหนนะครับ เลทแขนน่ะหนักอย่างน้อย 3 บาทนะครับ แล้วเงินมันบาทเท่าไหร่แล้ว พ่อคุณทูนหัวนะครับ แหม นะครับ หลอกกันได้นะครับ ชุบเงินแท้นี่ก็ว่าไปอย่างนะครับนะ แต่ถ้าว่ากำไลเงินแท้นี่อย่าไปคิดนะครับ เงินแท้น่ะบาทหนึ่งก็ 4,000 กว่าบาท ทองนะครับ เงินเดี๋ยวนี้แพงนะครับ เงินแพงนะครับ เพราะทองมันขึ้นไงนะครับ เงินน่ะ บาทหนึ่งก็ 5-6 พันนะครับ เดี๋ยวนี้นะเงินนะ นะครับ อย่าเล่นนะครับ อย่าไปพูดเล่นนะ เงินเนี่ยนะครับ แล้วมันจะขาย 900 ได้ยังไงอะนะครับ มันสังขตังนะครับ เห็นไหม มันเป็นเรทสังขตังนะครับ ที่เขาปั๊มขายกันน่ะ นะ ก็โดนไอ้ตัวนี้หลอกแล้วนะครับ แหม นะครับ เขาเอาสังขตังนะครับ มาหล่อมาทำให้นะครับ มาปั๊มให้หล่อให้นะครับ โดนหลอกอีกตามเคยนะครับ บอกว่าเรทอะเงินแท้นะ พี่หลวงก็ได้มาอันหนึ่ง <laughs> ว่า นะครับ นะครับ พี่หลวงไปมาก็ได้อันเนี้ย ต่างหูเงินแท้นะครับ อันจี๊ดเดียวนะครับ ตั้งหลายร้อยเลยค่ะ นั่นน่ะ เขาขายกันเป็นน้ำหนัก เงินเนี่ยนะ มันก็เป็นน้ำหนักนะ นะครับ เหมือนทองคำนั่นแหละ ถ้าเงินนะ นะครับ เงินแท้เนี่ยนะ นะครับ นิดเดียวนะครับ ก็มีราคาค่าสินนะครับ ลองมีเงินนะแท้สักบาทดิ เอาไปขายในร้านทองดิ เขาตรวจแป๊บเดียวเงินแท้เนี่ยเท่าไหร่ ขี้หมูขี้หมาได้ 5,000 6,000 น่ะ บาทหนึ่งนะ บาทหนึ่ง 5,000 6,000 บาทนะครับ เงินเนี่ยนะ นะครับ เพราะถ้าทองขยับขึ้นเงินก็ขึ้นตาม เห็นไหมล่ะ ทองขยับขึ้นเงินก็ขึ้นตามนะครับ หลอกหน้าด้านๆ FC นะ คอยก็ยังเชื่อนะครับ ซื้อนะครับ ยอมจริงๆ เลยนะครับ คุณศิริวิทย์นะครับ จริงๆ นะครับ ศิลวิทย์เนี่ย จริงๆ นะครับ ไม่น่านะครับเนาะ คนเราเนี่ยนะครับ เป็นถึงอันนี้หลอกเข้าไป ก็บอกว่าเนื้อสังขตัง เนื้ออะไรพวกนี้ ส่วนมากทำเลสนี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อสังขตังนะครับ เอาทิ้งไว้นานๆ มันก็จะบวมแตกนะครับ เป็นสนิมเขียวขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เงินที่นะครับ เปลือกข้างนอกก็จะร่อนออกไปหมดนะครับ เห็นไหมล่ะ ก็จะเหลือแบบเงินแบบเป็นเหล็กอะ เหล็กด้านๆ อยู่ข้างในนะครับ นั่นแหละเขาหล่อเอานะครับ นะครับ เขาหล่อเอานะครับ นั่นนะ นะครับ อย่าไปเชื่อ หล่อแล้วก็เอามาตัดแต่งตะไบ ตัดแต่งปัดกล่อมนะครับ ให้มันสวยนะครับ นั่นแหละมันไม่ใช่เงินนะครับ เงินจะบ้าเหรอ ทองเหลืองยังไม่ได้เลย <laughs> นะครับนะ ทองเหลืองกิโล 100 กว่าบาทนี่นะ นะครับ กิโลหนึ่งนะ ทองเหลืองกิโล 100 กว่าบาทนี่เขายังไม่ทำเลยนะครับ มันทำไม่ได้นะครับ มันทำแล้วมันยากกว่าจะตีออกมาเป็นเส้นเป็นเลสได้นะครับ ก็ยังไปหลอกญาติโยมอีกนะ เห็นไหม ไปหาพวกนี้มันเสียแต่เงินแต่ทองนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ